สายที่ชอบทำอาหารอย่างตา ได้กระทะตัวนี้บอกเลยว่าโดนใจมากๆค่ะกระทะอีกตัวที่ต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ
เป็น
Amercook Aristo Pro บอกเลยว่าแพ็กเกจเขาใส่ใจมาดีมากๆ
บอก
มาแบบนี้เป็นเซตเลยค่ะ มาพร้อมกับฝากระจก แล้วก็ตัวเด็ดตัวนี้ก็คือจะเป็นกระทะ จะบอกว่าเป็นกระทะอย่างดีมากๆสเตนเลสเกรด
ทะ
สามศูนย์สี่ สเตนเลส สามชั้นหนา สองจุดห้า มิลลิเมตรและเขาเคลือบสารกันติดสีดำมาด้วย
และ
สอง ชั้นทั้งด้านในและด้านนอก พร้อมกับฝาแก้วแบบนี้ละค่ะมาถึงขั้นตอนการทำเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราใส่น้ำมันน้อยนิดเดียวเพราะว่ากระทะมันไม่ติดแน่นอนเลยค่ะ
กระ
เราก็คือใส่ไข่ลงไปแล้วก็คือผัดง่ายลื่นปรื๊ดไม่ติดกระทะทุกคนค่ะ
แล้ว
แล้วปิดฝาแบบนี้ก็คือความร้อนมันกระจายได้ไวมากๆ แล้วสุกไวมากๆ ปรุงรสให้ครบตามที่ชอบได้เลยค่ะ บอกเลยว่าวันนี้ตาเป็นเมนูที่ทำง่ายและรวดเร็วทันใจเพราะกระทะตัวนี้ตัวเดียว และแถมทำความสะอาดง่ายไม่ติดกระทะ คือใช้งานได้กับทุกเตา แล้วก็ทนต่อรอยขีดข่วน ดีไซน์หรูหราต้องมีติดบ้านแล้วค่ะทุกคน